สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่าน พบกับธนบัตรที่ระลึกด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้แห่งพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชกันนะคะ ธนบัตรที่ระลึกชุดนี้ นักสะสมมืออาชีพเรียกกันว่า สิบหกจุดห้า หรือที่พวกเราพูดกันว่ารุ่นทรงพระเยาว์นั่นเอง ธนบัตรชนิดนี้มีด้วยกัน ห้า ชนิดราคาได้แก่ ยี่สิบ บาท ห้าสิบ บาท หนึ่งร้อย บาท ห้าร้อย บาท และ หนึ่งพัน บาท ธนบัตรชนิดนี้เริ่มออกใช้ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ หลังจากที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเสด็จสู่สวรรคตในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นั่นเอง ธนบัตรจะมีความงดงามโดยใช้ธนบัตรแบบที่ สิบหก มาเป็นต้นแบบ เปลี่ยนแปลงแค่ภาพประธานด้านหลังเท่านั้น และยังมีภาพประธานด้านหลังที่เมื่อครั้งยังทรงพระเยาว์แห่งพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชและพระราชกรณียกิจต่างๆ